ครับ สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี น้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผม Noi Modify ไมล์ดิจิตอลนะครับผม ผมจะมาทำการ ดี ไอ วาย นะครับ สวิตช์ไฟเบรกนะครับ เกียร์โยงนะครับ ที่มันไม่มีสิ่งที่ต้องมีก็คือนี่ครับ สวิตช์ไฟเบรกตัวนี้นะครับ สวิตช์ไฟเบรก ตัวปั๊มบนนะครับ ผมถอดมาเก็บไว้นานละ ก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะได้ใช้ประโยชน์สักวันหนึ่ง อันนี้ผมพยายามหาตำแหน่งวางอยู่นานครับ แต่ว่าจะจะวางยังไงดีเนาะ ต่อมา ย้ำอีก ย้ำย้ำย้ำกันหน่อย อ่าใช้ได้นะครับเจ๋วเลย นี่ครับ แค่นี้เองครับ ไม่ยาก ก็ ครับ สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี น้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผม Noi Modify ไมล์ดิจิตอลนะครับผม ผมจะมาทำการ ดี ไอ วาย นะครับ สวิตช์ไฟเบรกนะครับ เกียร์โยงนะครับ ที่มันไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะดัดแปลงเอานะครับ พอดีผมทดลองแล้วเออมันน่าจะใช้ได้นะครับสำหรับท่านที่อยากใส่เกียร์โยง แต่ว่าอยากมีไฟเบรกนะครับ ใช้งานครับ มาดูกันนะครับหรือว่าทำไง สิ่งที่ต้องมีก็คือนี่ครับสวิตช์ไฟเบรกตัวนี้นะครับ สวิตช์ไฟเบรก ตัวปั๊มบนนะครับ ผมถอดมาเก็บไว้นานละ ก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะได้ใช้ประโยชน์สักวัน วันนี้ก็เลยมาลองเทียบเทียบดูก็เออโอเค ผมพอจะรู้แล้วว่าจะทำยังไง อ่าอันดับแรกเราก็ชุดเกียร์โยงของอันนี้ ดี เค ที นะครับอ่าบางรุ่นอาจจะไม่เหมือนแบบนี้ อันนี้ดูเป็นแนวทางไว้นะครับก็ เดี๋ยวมาดูกัน อ่า มันก็ผมจะดึงสัญญาณไฟเบรกนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม ข้างในเนี่ยเป็นเส้นๆเนี่ยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะดึงสัญญาณไฟเบรกมาโอเคเดี๋ยวมาดูกัน สิ่งที่ต้องมีก็ จะมีสายไฟนะครับ มีสายไฟ สายไฟผมวัดขนาดมาแล้ว แล้วผมจะแปลงปลั๊ก แปลงปลั๊ก ผมก็ต้องใช้พิน อ่า หรือที่เรียกว่าหางปลานั่นเอง อ่า ตามตลาดนัดคลองถมมันจะมีขายนะครับ ก็ ลองดูนะครับ แต่พวกปลั๊กนี่มันจะหายาก อันนี้ปลั๊กผมก็มีพอมีอยู่ แต่ก็ เนี่ยครับ เอาไว้ใช้ในงานแปลงนะครับ หาซื้อยากมากนะครับ ปลั๊ก ปลั๊กสอง แล้วก็มาตัดเลย เดี๋ยวผมพูดถึงตรงนี้ก่อนดีกว่า มันจะแปลงยังไงใช่ไหม อ่าผมลองเทียบดูแล้วนะครับ มันจะได้ตำแหน่งประมาณนี้ ได้ตำแหน่งประมาณนี้เห็นไหม ที่ผม mark ไว้เนี่ยเห็นปะอ่า แล้วขาตัวนี้ครับ สปริงตัวนี้ตอนแรกมันจะตรง ผมก็เลย ผมก็เลยดัดออกมา ดัดออกมาให้เป็นตัวนี้ เพราะว่า ถ้าไม่ดัดอ่ะ มันมันจะต้องดันดันในสวิตช์ตัวนี้เข้าไปลึกแล้วพื้นที่เจาะมันจะไม่มี จะต้อง แล้วก็มันจะต้องดันออกไปอย่างนี้ ดันออกไปเข้าไปชนฝั่งนี้ แล้วมันจะติดเวลาเหยียบเบรกก็คือเราต้องดันเข้ามาหาตัวนี้ อ่า อันนี้เป็นตำแหน่งที่ผม ผมเจอ ลองดูแล้วว่ามันโอเคนะครับ เนี่ยครับ ตอนเหยียบมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมอ่า เออเนี่ย แค่นี้เอง แล้วเราก็ต่อสายสัญญาณขึ้นไป ง่ายๆเลย อันนี้ผมพยายามหาตำแหน่งวางอยู่นานครับ แต่ว่าจะจะวางยังไงดีเนาะ ให้มันไม่เกะกะ ตัวนี้ก็พอดีนะครับ ถ้าวางแบบนี้ วางแบบนี้ก็นี่ เห็นไหม พื้นที่อยู่ไม่ชน กดขาเบรกเหลืออีกประมาณ สองสาม มิลนะครับ ตอนกดลงนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวผมจะมา เดินสายก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดู ตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน เดี๋ยวจะงงเดี๋ยวจะงง อันนี้ผมคลายน็อตไว้แล้วนะ แล้วก็ปลดสายเบรกออกนะเรียบร้อย ของ ดี เค ที เขาจะมีตัวบูทนะครับ บูท บูทรองตัวนี่สปริงตัวนี้ แล้วก็ขาตัวนี้มันจะมาค้ำตรงนี้ ขาตัวนี้ก็จะมาใส่รูตรงนี้ อันนี้เขาเขาเจาะมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้งานเขาจะเป็นแบบนี้ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมีหลายแบบหรือเปล่านะ มันก็จะมีเกียร์โยงหลายแบบ อันนี้ ตำแหน่งที่ผมเจาะผมก็ทำการ mark นะครับ mark เนี่ย mark มันก็จะได้ตำแหน่งนี้ที่ผมวางไว้เมื่อกี้ อ่า เห็นไหม mark ไว้ ตัวนี้ผมเจาะเพิ่มเพราะว่าการเวลามันเหยียบนานๆแล้วถ้ามันล็อกตัวเดียวอ่ะมันจะไม่อยู่นะครับ แล้วผมก็เจาะเจาะรูตับเกลียว เอ็ม สี่ คูณ ศูนย์จุดเจ็ด อ่าคูณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ก็ประมาณน็อตเบอร์หกน็อตฝาฝาฝาปั๊มเบรกอ่ะอ่าเบอร์นั้นแหละ อ่าเนี่ยผมใช้น็อตสแตนเลสนะกันสนิม เพราะว่าถ้าใช้น็อต ธรรมดาเหล็กอ่ะมันจะสนิมขึ้นเอ้ยผมอยู่โซนน้ำเค็มด้วยมัน มันค่อนข้างจะอันนี้สนิมมาไวอ่า เนี่ยครับผมจะเจาะ ตรงนี้ด้วย อ่าตรงนี้มันเจาะได้พื้นที่ห้ามไปเจาะฝั่งนี้นะครับ ตรงที่มันป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเนี่ยห้ามเจาะ เจาะบริเวณนี้ได้ครับ ตรงนี้มันจะโล่งไม่มีอะไรอ่า ผมก็เจาะใส่น็อตค้ำไว้ค้ำเพื่อจะหา เนี่ยผมวางผิด อ่า พอใส่เข้าไปมันจะเป็นอย่างนี้ แปะเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะจะลงร่องพอดี อันนี้ผมคิดเอาเองครับ มั่วๆเอาอ่า ก็ มันก็โอเคนะอืม โอเค เดี๋ยวผมผมก็จะมาย้ำหางปลาก่อน ย้ำหางปลาเลย ตัด ครีมย้ำสายเนี่ยมันก็แพงอยู่นะครับ ตัวประมาณ เจ็ดแปดร้อย ถูกๆ ก็ตัวดีๆหน่อยก็จะแพงกว่านั้นไปอีก นี่พอดีพอมีเวลาทำนะครับ ก็มาทำให้ดู ใครที่เข้ามาดูแล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องของ Noi Modify ไมล์ดิจิตอลนะครับ อันนี้ผมจะย้ำแบบนี้ก่อน ย้ำไปที่เบอร์ใหญ่ก่อน แล้วก็มาไล่เบอร์เล็ก ถ้าย้ำเบอร์เล็กเลยมันจะเสีย เห็นไหม แล้วก็ย้ำอีกทีนึง ย้ำซ้ำอีกทีนึงเพื่อความแน่นแน่น ผมจะย้ำสาม step โอเค แน่นตึ๊บ นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้ ต่อมา ย้ำอีก ย้ำย้ำย้ำกันหน่อย เดี๋ยวผมจะรีบถ่ายครับ แบตจะหมด ผมย้ำเบอร์ใหญ่ก่อน สายจะหลุด ดันเข้าไปก่อน สายดันขายเข้าไป ต่อมาปึ๊บ นี่ครับ ย้ำ ย้ำอีกทีปึ๊บ ต่อมา ย้ำเบอร์สุดท้าย ซ้ำอีกทีนึง เบอร์สุดท้ายนี่มันจะเป็นแบบอันเบอร์เล็กครับ ศูนย์จุดห้า มัน เราก็อย่าไปกดมากนะเดี๋ยวแตก เอาแค่แบบ มันแน่นพอนะ นี่ครับ ย้ำแบบโรงงานนะครับ ย้ำแบบนี้ โอเค ต่อมาปลั๊กสองนะครับ นี่ที่ผมบอก ผมต้องมาดูขั้วก่อนว่ามัน มันจะมีดำบวกนะครับ ดำจากแบต ดำคือบวก แล้วก็เขียว เขียวไปลงกาวนะครับ ไฟเบรกก็ไม่มีอะไร ดำจะอยู่ฝั่งนี้ เอาหันเขี้ยวขึ้นอย่างนี้นะ หันเขี้ยวขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ดำ ดำเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปคู่เลย อ่า จะได้ เดี๋ยวมันจะ เสียบยาก เราต้องค่อยๆดันเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปทีเดียว แก๊ป เห็นไหม ได้ละ ปลั๊กไฟเบรกของเรา เดี๋ยวผมไปต่อเข้าข้างบนเลย เนี่ยครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ มองเห็นไหมครับ นี่ครับ ปลั๊กมันก็จะประมาณนี้ อ่า เห็นไหม กล้องเอาไปถ่ายไม่รู้เห็นหรือเปล่า อ่า มันจะมีตำแหน่งร้อยลงรูเนี่ยครับ ร้อยลงรู อุ้ย กล้องจะล้ม ผมก็จะร้อยลงรูตรงนี้ สายมันก็จะมาอยู่ประมาณนี้ อ่า ตำแหน่งนี้ อ่า ทีนี้ผมจะมาย้ำหางปลานะครับ หางปลาก็จะเป็นแบบนี้ อ่า มันก็จะมีตัวเล็ก ตัวนี้หายากอยู่นะครับ ตัวเล็กสำหรับใส่กับเจ้าสวิตช์ตัวนี้นะครับ อ่า นี่ครับ แล้วก็มีปลอกกันช็อต ผมจะมาย้ำเลย นี่ครับท่อหด สองตัว ก็ร้อยเข้าไปเลยครับ ร้อยสายเข้าไป เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใส่ปลอกยางก่อนโทษทีครับ ใส่ปลอกยางก่อนอ่าใส่ปลอกยางเข้าไปก่อน ใส่ปลอกยางเข้าไปปุ๊บนี่ครับ แบตจะหมดละเดี๋ยวรีบถ่ายกันครับ นี่ใส่เข้าไป นี่ครับมันจะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็ตัดตัดสายนะครับ ตัดสาย ปอกสายไม่ใช่ตัดสายดิปอกสายปอกสาย หางปลามา ผมถอยกล้องใกล้ไปหน่อย อ้าวหลุดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะครับเวลาย้ำมันจะเป็นอย่างนี้มันจะ มันจะหลุด ต้องคอยจับไว้นะครับ ถ้าย้ำย้ำแน่นตอนย้ำแน่นไปแล้วแล้วมันหลุดเงี้ยเสียเลยนะครับ นี่เสร็จแล้วหนึ่งตัว ผมก็สวมนี่เข้าไป ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเอาไฟลนอ่า เดี๋ยวไว้ก่อนผมย้ำนี่ก่อน อันนี้ไว้ดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่อยากจะมีไฟเบรกนะครับ ของผมรถใช้งานนะไม่ได้ไปแข่งกับใครก็ ต้องใช้ไฟเบรก ก็เลยเวลาขับใช้งานไปทำงานอะไรเงี้ย มันก็จะอันตรายถ้าเราไม่มีไฟเบรกเวลาเราเบรกเขาคันหลังเขาก็ไม่เห็นว่าเราเบรกหรือยังหรือไม่ได้เบรก มันอาจจะชนตูดเราได้นะครับ นี่ครับ บางคนผมคิดว่าน่าจะมีนะครับที่ใส่เกียร์โยงแล้วอยากจะมีไฟเบรกหลัง ผมก็คิดอยู่นานว่าผมจะทำยังไง เดี๋ยวมาดูว่ามันทำแล้วมันใช้งานจริงได้ไหมอ่า อ่าเดี๋ยวผมสวมนี่เข้าไป ลนหน่อยก็ไกลๆขบูหน่อยนะครับเดี๋ยวไฟติด ไฟแช็กไม่ค่อยจะแรงผมเล่นไฟแก๊สเลย ไฟแก๊สมันจะแรงกว่า เวลาลนแล้วมัน ปึ๊บปึ๊บสะใจครับเห็นไหม ของผมนี่ ที่ผมบอกเวลาถ้าปลอกยางนี่ขาดนะครับตัวนี้ก็ยังกันได้อยู่นะ โอกาสที่มันจะ พับมาชนขาขามาชนกันก็น้อยลง โอกาสช็อตก็น้อยลงนะครับนี่ครับ เราก็จะได้เป็นแบบนี้อ่ามารอไว้นี่โอเค ต่อมานะครับเอามาใส่ ที่ผมบอกนะครับเอามาใส่อย่างนี้ นี่ผม mark ไว้แล้ว ก็ก่อนจะเจาะก็ mark ตำแหน่งแบบนี้นะครับ mark เป็นนี่เอามีดกรีดไปเลย ผมว่าข้างในไม่เห็นอยู่แล้ว แล้วก็ใส่น็อต นี่ครับ เอ็ม สี่ ใส่แหวนสปริงตัวหนึ่งแหวนสปริงจะช่วยทำให้แหวนสปริงเนี่ยครับมันจะเป็น เราให้ดูนะครับเผื่อบางคนไม่รู้จักแหวนสปริงคืออะไร มันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นลักษณะ เป็นผ่าแบบนี้แล้วมันก็จะมี มีตำแหน่งที่บิดบิดบิดหน่อยอ่าเวลาใส่เข้าไปมันก็จะโดนกดแล้วมันก็จะมีแรงแรงดันตลอดแรงดันไม่ให้น็อตมันคลายตัวนะครับนี่คือแหวนสปริงหน้าที่ของมัน ผมผมก็เจาะไม่ทะลุหรอก เจาะแค่มันตาบเกลียวได้ แต่ตอนตาบผมไม่ได้ถ่ายให้ดูมันจะช้านะครับก็ตามที่บอกนะครับ เอ็ม สี่ คูณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับดอกตาไปหาซื้อกันน็อตเบอร์หกน็อตฝาปั๊มดิสนะครับฝาปิดปั๊มดิสปั๊มน้ำมันบิดดิสเบรก อ่านะครับ เจาะมาเกือบทะลุนะครับแต่ว่าผมไม่ให้ทะลุ นี่ก็ขันแน่นไปเลยนะครับ ใช้กันยาวๆมาต่อมาก็ร้อยน็อตเข้ามานะครับ แล้วก็สปริงตัวเมื่อกี้ สปริงนี่ ต้องต้องดัดก่อนนะครับที่ผมบอกต้องดัดก่อน ตอนแรกมันจะตรงแบบนี้นะ อันนี้ตอนดัดผมไม่ได้ถ่ายไว้อ่า ก็จับจับแล้วก็ดัดเข้ามานะครับดัดให้มันเนี่ยมามารับกับตัวเนี่ย เห็นไหมเดี๋ยวมารับตัวนี้โอเค ร้อยนี่เลยอันนี้รูของ ดี เค ที ก็เจาะไว้อยู่แล้ว เจาะไว้ให้เราอยู่แล้วแล้วก็ นี่เลย ต้องดัดกลับมานิดนึงนะครับ หาตำแหน่งมันให้พอดีนะครับ นี่ครับ มันก็เหลื่อมๆนิดนึงโอเคเดี๋ยวเรามาดัดออกมาหน่อย แข็งอยู่นะครับสปริงตัวนี้ นี่ครับก็จะได้สัญญาณไฟเบรก ตัวนี้ก็เสียบขั้วไหนก็ได้ครับเพราะว่ามันมันเป็น สายที่บวกวิ่งเข้าไปแล้วก็จะไปออกกาวเฉยๆกาวลง มันลงตรงนู้นอยู่แล้วเราก็แค่เสียบนี้เข้าไป เนี่ยครับจบแล้วแค่นี้เอง มันอาจจะดูแบบ ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เราก็ไปเก็บ สายเอา เนี่ยครับ ก็ดูไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ แต่ถ้าได้แบบหางปลาคองอมันก็จะอาจจะเก็บงานลงข้างล่างได้ อันนี้ผมทำมาดูเป็นแนวทางนะครับอ่าโอเค เอาไปต่อยอดกันนะครับนี่ครับ ก็งานมันก็จะออกมาประมาณนี้เห็นไหม นี่ พอกดปุ๊บ ตัวนี้มันกดอยู่ไฟยังไม่ผ่าน พอปล่อยปุ๊บไฟก็จะวิ่งผ่านเข้ามาปึ๊บไปลงกาวแค่นั้นเองครับไฟเบรกก็เหนียว ลองเทสดูดิเบรกได้จริงเปล่า แบตผมอ่อนนะครับ อ่าใช้ได้นะครับเจ๋วเลย นี่ครับ แค่นี้เองครับไม่ยาก ก็คลิปนี้ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี น้องๆท่านนะครับ ก็ถ้า ดูแล้ว ชอบยังไงนะครับก็ เป็นประโยชน์หรือว่านำไปใช้ ต่อยอดต่อได้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็ผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับตอนนี้ผมก็หาเวลาทำอยู่นะครับ ก็จะมีทั้งงานแปลงสวิตช์งานแปลงไมค์งานพวก ดี ไอ วาย ต่างๆนานาที่ผมทำนะครับถ้าเป็นประโยชน์ผมก็จะมาลงไว้นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ โอเคครับสวัสดีครับ